ท่านตี้เอ็นตกนกต๋าย ก๋ำลังบ่ดี ก๋ำลังบ่เพียงพอ ก๋ำลังวังชาถดถอย ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเน่อเจ้าเน่อ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phattasupasit เจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับช่องสมุนไพรเจ้า วันนี้ตี้หันอยู่นี่นั่นก็คือ หอมแดงเจ้า หอมแดงช่วงนี้ออกมาใหม่ๆ สดๆ เยอะขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม สำหรับท่านที่กำลังถดถอย โดยเฉพาะท่านชายนะเจ้า วันนี้พัดมีสูตรหอมแดงมาบอกคุณผู้ชายเจ้า สำหรับท่านที่เอ็นตกนกต๋ายเนาะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงกำลังแล้วก็บำรุงกำหนัดได้อย่างดีเลยเจ้า โดยเฮาจะใช้หอมแดงเนี่ย จ๋ำนวนหนึ่งหัวนะเจ้า ถ้าหัวใหญ่ก็หนึ่งหัว ถ้าหัวเล็กก็สองหัวเนาะ อันนี้เปิ้นหัวใหญ่ ก็ใช้หัวเดียวก็พอเจ้า เฮาก็ปอกเปลือกเลยเจ้า ปอกเปลือกหื้อได้แบบนี้เลย เนี่ยเจ้า พอได้แบบนี้แล้ว เฮาก็ซอย ซอย ซอย ซอยเจ้า ซอยได้แบบนี้แล้ว คือเป๋นชิ้นแบบนี้แล้วเนาะ เฮาก็ไปผสมกับน้ำผึ้งเจ้า น้ำผึ้งแบบนี้เลย ผสมเข้าไปเลยเจ้า นี่ มอกพอหื้อเปิ้นเข้ากั๋นนี่เนาะ บ่ต้องใส่เยอะเจ้า แบบนี้ เฮาผสมแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้ เฮาจะกิ๋นต๋อนเย็นนะเจ้า ทิ้งไว้เลย ใส่ตู้เย็น ต๋อนเย็นก็เอามากิ๋นเจ้า ทำต๋อนเช้า ต๋อนเย็นก็เอามากิ๋นเนาะ ดองน้ำผึ้งไว้แบบนี้ ทำวันละครั้งเจ้า สูตรนี้ท่านตี้เอ็นตกนกต๋าย ก๋ำลังบ่ดี ก๋ำลังบ่เพียงพอ ลองใช้สูตรนี้ผ่อเต๊อะเจ้า ทำหื้อเลือดลมไหลเวียนดีขนาดเลย สูตรเด็ดๆ แบบนี้ พัดจึงมาบอกคุณผู้ชายเจ้า สูตรนี้ใจ๊ได้ผลดีแต๊ๆ เลย ท่านใดตี้ก๋ำลังวังชาถดถอย ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเน่อเจ้าเน่อ ได้ผลดีแต๊ๆ เลยเจ้า สูตรนี้ดีมากๆ เลยเจ้าคุณผู้ชม โดยใช้สมุนไพรใกล้ตั๋วของในครัวของเฮานะเจ้า สูตรนี้ได้ผลมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า